ตรงนี้เป็นสระที่ขุดแล้วนะครับ ตรงนี้
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้า
มีสวนทุเรียน สวนลองกองปลูกมะพร้าวแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็มีครบมีสระทั้งสองบ่อนะครับ ประมาณพื้นที่นี้มีทั้งหมด3ไร่
สารกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน
บ่อที่ทำเป็นนาก็น้ำไหลตลอดเวลาเลยนะครับ ที่ทำนา ตรงนี้ก็เป็นสระอีกลูกหนึ่ง
เพื่อฟ้าดิน
ตรงนี้ทำเป็นนานะครับ
เพื่อฟ้าดิน